ว่าไงกัน วิญญาจารย์สายฟรีและสายเติมทุกคน <laughs> ท่านวิญญาจารย์ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JollJ ที่อ่านออกเสียงว่างอแงนะครับผม พอดีมีกิจกรรม ทุกคนเรารู้แล้วใช่ไหมไอ้เก๊กฮวยเงาจันทร์อยู่โน่น นี่ครับมันมีตัวใหม่มายืนอยู่ ซึ่งเราอ่านดูไอ้เหี้ยชื่อตู๋กู่ป้อเอ้ากดมั่วอีกแล้ว ตู๋กู่ป้อเราไปดู โอ้อย่างเท่อย่างหล่อกล้ามเป็นมัดมัด ก็คือเป็นกิจกรรมใหม่นะครับที่เข้ามาวันศุกร์นี้ จากที่ทดลองดูแล้วก็มันจะให้ทำวันนี้มันก็จะเหมือนเดิม ก็คือน่าจะคล้ายๆแบบไอกิจกรรมอะไรที่ผ่านๆมานะ อะไรนะ ที่ว่ามีเก็บถุงไอ้พวกเนี้ย lucky เนี่ย lucky bag เนี่ยแล้วก็ได้นี่มานะ ได้ถุง lucky bag ได้เหรียญนี้มา เหรียญของเก่าผมเหลืออยู่16เหรียญนี้ยังไม่รู้ว่าไปใช้ตรงไหนเลยค่ายก็ค่ายไม่ได้เนี่ย ผมว่ามันน่าจะมาแบบเดิมเลยคือมาเป็น แบบกิจกรรมอันนี้ไหนวะ เนี่ยครับมันน่าจะเหมือนกิจกรรมพวกเนี้ย ที่ว่าเราไล่ล่าเก็บไปเรื่อยๆเนี่ย ใช่เลยเนี่ย กิจกรรมพวกนี้แหละ ก็ น่าจะมีการ ฟาร์มกันอะไรอันนี้เราก็มาอยากมาชวนอีกครับผม เพราะเราลองมาแบบ เก็บไว้แล้วไปเปิดวันสุดท้ายกัน เฮ้ยมันกิจกรรมต่อไปเป็นอะไรเนี่ย ทาง สู่ ความสงบ โอ้โหอีกเยอะ โอ้โหอีกเยอะ ตอนนี้เราเพิ่งอยู่นี่ครับผม ปอสายซียังไม่เห็นนะครับผมปอสายซียังไม่มี เราเห็นอยู่แค่นี้ <laughs> ตอนนี้ก็แค่ ตู๋กู่ป้อเนี่ยอันเนี้ย วันศุกร์ครับมาวันศุกร์แล้วเรามาเจอกันวันศุกร์เดี๋ยวถ้ามันยังไงเราก็มา รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับขอบคุณครับ